พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร กุประโคนชัยนะครับ คือคลิปนี้คือต่อจาก ประเด็นคราวที่แล้วก็คือ พระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรนะครับของกุประโคนชัย ทีนี้เราดูตรงมวยผมของ เทวรูปองค์นี้นะครับจะเป็นรูป เจดีย์นะครับ ซึ่ง เป็น สัญลักษณ์ของ พระศรีอริยเมตไตรนะครับ ถ้าเป็น พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร จะเป็น รูป พระองค์เล็กนะครับที่มวยผมนะครับ ตรงนี้คือเหตุจาก ที่ไปเห็นตรงสัญลักษณ์เจดีย์ของพระศรีอริยเมตไตรครับ ก็เลยสงสัยว่าทำไมสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับคือหมายความว่าก่อนหน้านี้ คือไม่ทราบเลยว่า มีพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ในกุประโคนชัยด้วยนะครับ ในภาพนี้จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรที่เรา จะพบเห็นได้ ตามวัดทั่วไปนะครับ พระศรีอริยเมตไตรก็เป็น พระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่งนะครับ ในคติของพุทธศาสนานิกายมหายาน จะประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้านะองค์ตรงกลางนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรและฝั่งซ้ายจะเป็น พระนางปรัชญาปารมิตานะครับ พระพุทธรูปนาคปกเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร เป็นตัวแทนของความกรุณา พระนางปรัชญาปารมิตาเป็นตัวแทน ของปัญญา ทางฝั่งของจีนเขาก็จะมีพระโพธิสัตว์ กวนอิมนะครับแล้วก็มีพระโพธิสัตว์พระถังซัมจั๋ง แล้วก็จะมี พระโพธิสัตว์ อีกหลายองค์นะครับ ซึ่งพระโพธิสัตว์เนี่ยก็คือผู้ที่ตรัสรู้และก็จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะครับ ภาพนี้เป็น พระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรนะครับ ของทางฝั่งกัมพูชานะครับ ที่ ถูกส่งจากอเมริกา มาพร้อมกับ โกลเด้นบอยนะครับ โดยพระโพธิสัตว์ที่เป็นโลหะทั้งหมดนี่คือเป็น โลหะสำริดทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งของ องค์ที่ ส่งกลับไปที่กัมพูชา ก็เป็นสำริดทั้งหมดเลย โดยก่อนที่มนุษย์จะรู้จักใช้โลหะ มนุษย์ก็ใช้ หินเป็นเครื่องมือมาก่อนนะครับตั้งแต่ ยุคหินเก่านะครับ 10,000 ปี ยุคหินกลาง 6,000 ปี และก็ยุคหินใหม่ 4,000 ปีนะครับ ในภาพเป็น เครื่องมือหินของ เมืองอู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีการนำหินมา ใช้เป็นเครื่องมือนะครับในชีวิตประจำวัน แล้วก็จะมี เครื่องสำริดนะครับ ซึ่งในยุคสำริดก็จะ ประมาณ 3,000 ปี กระบอกด้านซ้ายเป็น สำริดนะครับ ของ ทางโนนวัดนะครับ แล้วก็นี่เป็นเครื่องดินเผาของโนนวัดที่ เป็นรูป ขวัญนะครับหมายถึงว่าเป็นก้นหอยที่เป็นรูปขวัญนะครับ โดยตัวเมืองโนนวัด กับอู่ทองเนี่ยก็คือ อายุพอๆกันคือต่อ จากหินใหม่มาเป็นสำริดเนี่ยคือ จาก 4,000 ปีลงมานะครับ ถึง 3,000 ปี หลังจาก ยุคสำริดก็จะเข้า สู่ยุคเหล็กนะครับประมาณ 2,500 ปี ซึ่งในอีสานเนี่ย ก็จะมีการถลุงเหล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นแหล่งเกลือสินเธาว์นะครับ ที่ส่ง ไป ยังเขมรด้วยนะครับ โดยพระเจ้าจิตรเสนที่ขึ้นมาถึงทางอีสานเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ มาติดต่อที่จะ นำเกลือไปใช้ ในเขมรนะครับ และในภาพนี้ก็คือ หินลาวาภูเขาไฟนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ย ที่ได้ไปพบข้อมูลว่า หินลาวาภูเขาไฟเนี่ย จะมี แร่ทองแดงอยู่นะครับ จะเห็นว่าตรง ปราสาทปลายบัตร1และปลายบัตร2เนี่ย พื้นดินจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งเป็น สีแดงของ หินลาวานะครับ รวมทั้ง ตัวแร่เหล็กนะครับที่อยู่ในศิลาแลงนะครับก็ น่าจะอยู่ปนกันและมีสีแดงเหมือนกัน และในการทำสำริดจะต้องนำทองแดง มาผสมกับดีบุกนะครับซึ่งก็มีข้อมูลว่าตัวดีบุกเนี่ย อาจจะได้มาจาก แขวงคำม่วนนะครับของประเทศลาว ยุคเหล็ก 2,500 ปี เกิดหลังจากยุคสำริดเพราะว่าตัวทองแดงเนี่ย มีจุดหลอมเหลวที่ ประมาณ 1,000 องศาแต่ว่า การหลอมเหล็กนะครับ จุดหลอมเหลวจะอยู่ที่ 1,500 องศานะครับ ตรงนี้เป็นจุดทำให้ ยุคสำริดที่มี ส่วนผสมของทองแดงเนี่ยครับ จึงเกิดก่อนยุคเหล็กนะครับ เพราะว่า ยังไม่สามารถที่จะ ทำเตาถลุงเหล็ก ได้คือหมายความว่า ตัวความรู้นวัตกรรมยังไปไม่ถึงที่จะสามารถ หลอมละลายตัว ธาตุเหล็กได้นะครับ ภาพนี้เป็นเตาถลุงเหล็กโบราณนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นการจำลองการหลอมเหล็ก แบบโบราณ คือจะมีตัวท่ออากาศที่เพิ่ม อากาศเข้าไปยังเตานะครับ เพื่อให้สามารถ ทำความร้อนที่จะ หลอมตัวเหล็กได้ถึง 1,500 องศา ภาพนี้เป็น เทวรูปสำริดกระไหลทองนะครับ จาก สระกำแพงใหญ่คือจะอยู่ นอกของกุประโคนชัย ปราสาทสระกำแพงใหญ่อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษจะเห็นว่า เป็นเมืองทวารวดีด้วยครับเพราะว่า มี คูเมืองแบบทวารวดีอยู่ตรงทิศใต้ ตรง แหล่งแร่ทองแดงที่มาจากหินลาวาตรงนี้นะครับ คือผม ได้ค้นข้อมูลดูแล้วก็ สันนิษฐาน เอาเองนะครับ ว่า จะเป็นแหล่งทองแดง สำคัญที่ นำมาใช้ ผสมสำริด ที่ เทวรูปกุประโคนชัยใช้นะครับ เหตุเพราะว่าต้องใช้ทองแดงจำนวนมากเพราะ มีเทวรูป ถึง300องค์ คือใน ข้อมูลคือไม่มีที่ใดเลยที่จะ มีการหล่อเทวรูปสำริด มากถึง300องค์ ส่วนตัวดีบุกจาก แขวงคำม่วน อันนี้มีข้อมูล ที่ นักประวัติศาสตร์เขา กล่าวถึงนะครับ แล้วก็ เอามาจับรวมกัน ก็จะได้การผสมสำริดเกิดขึ้นที่กุประโคนชัย